มาทันจะมาทานหวัดดีทุกคนเด้อพนุภาพหวัดดีจ้ะ กินปูดอง หวัดดีมาเมียวหวัดดีปุยปุย จีกี้ลูกสาวหวัดดีจ้ะ โอ้ย ว่าท่านได้กินก็จึงส่งเล่อแล้ว น้ำปลานัวจ้ะ สวัสดีทุกคนใบเฟิร์น เที่ยงคืนแล้วปะจะอดเอา <laughs> อืม ปีนี้ผิวก็สิว่าใหม่กันเนาะบ่ได้เรียนสงกรานต์ สวัสดีแก๊งฟิซซ่าทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกินเพื่อดอกจ้าผู้ใดหิวก็ได้ ขอบคุณบ้าเมียวขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงด้วยจ้า โรโบ ปีหน้าก็ได้เรียนแล้วจ้าปีปีนี้มันจะสีนี้แล้วล่ะ มันโควิดนะ อดเอาจ้ะอดเอา ประเทศอังกฤษเก่าเพิ่งจะปลดล็อกจ้ะเมื่อวานนี่ ห่างประซิม ช็อปทุกช็อปเขาเปิดแล้ว มื้อนี้ลงไปเท้าไปไพ่หมากว่าจะไปซื้อของคิ้วเง่าโพดเลยบ่ไป แต่แต่รองเท้าผ้าใบ เอามาใส่อันช่วงซัมเมอร์ เดี๋ยวกินเพื่อทุกคนจ้ะ เดี๋ยวแม่กินเผื่อนะลูกๆพี่ๆป้าๆน้าอา อายไส้ ดองไว้คืนนึง แต่ว่าเพิ่งจะมากินมื้อนี้ ว่านนี่บ่ได้กินก็เลยมารินน้ำมันออกค่ะบ่แซ่ไว้ยันมันเค็ม ถ้าเกินครึ่งนึงมันจะเค็มทีนะบ่มีเวลากินกันเลยเทน้ำดองออก พริกเอ่อ ถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดอยู่แต่มันบ่เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดจ้ะ มันเป็นเผ็ดพริกจีน บ่แม่นบักพริกพริกไทยบ้านเฮา เผ็ดพอประมาณจ้ะ ลักจี้สวัสดีปีใหม่ลุงนภาค่ะ อยู่อังกฤษจ้ะลูก เนื้อปูมั้ย ปูเนื้อหลายๆ สั่งอย่างเดียวมันว่ามีกระดองให้เฮาพี่น้องเป็นปูแช่แข็งจ้ะบ่เป็นปูสด ปูสดนั่นแหละแต่เขาฟิตมา แช่แข็งมาให้จ้ะ ที่กระดองก็บ่ไม่เฮา มีแต่ตัวกับขา สวัสดีน้องเพน กินปูน้ำเงี้ยเร็ว มาเด้อพี่น้องบัดดีน้องลัง แซ่บอยู่จ้าสาวงามจากดูไบ อยากไปเที่ยวเด้ดูไบแต่ว่ากระเทยไปยากโพดเว้ย กระเทยดูไบไปไปเที่ยวไปเที่ยวดูไบยากโพดพี่น้อง เขายาก คมคม เสียบ ผิวสองสีผิวสีน้ำผึ้งผสมกับช็อกโกแลต ผู้ชายดูไบ ออกเข้มเข้ม บ่มันเข้มดำเด้เข้มกำลังงาม คิ้วดำดำ ทุ่มหนึ่งค่ะ จะทุ่มหนึ่งแล้ว นะเผ็ดจมูกกัน ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดด้วยนะ ขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงด้วยจ้า เมื่อคืนขอฟันว่ากูถือไอ้ แจ็คพอตมาสั่น แจ็คพอตห้าพันปอนด์ แจ็คพอตหาพันปอนด์พี่น้อง The Lock on the Rock ยังคะ ยังเลยจ้า วันนี้ไม่มีน้องไอ้น้องพัด <laughs> มาเหมียว รู้ดีนะคนสวย อืม พี่น้องมือพริกนะ ไอ้ปลาล่างใส่ต่อได้บ่นี่ พี่น้องคะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกไข่ด้วยค่ะเด้อพี่น้องชาว YouTube ด้วยจ้าคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊าย